จริงๆ ปีนี้ก็ดูล้ำกว่าทุกปีเนาะบูธน่ารักทุกปีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
บูธโอเคอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับดีค่ะ
ความประทับใจในเรื่องของตัวแอปอะเราใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานง่าย
มาเดินในงานนะคะแล้วก็เห็นบูธน่าสนใจ ว่าจะลองเข้ามาลองดูสอบถามข้อมูลตื่นตาตื่นใจมากค่ะ ยิ่งใหญ่ละกันที่รอต่อคิวเล่นเกมอยู่
ได้รับความรู้เนาะเกี่ยวกับตัวระบบภาพรวมของ HR แล้วก็พนักงานค่ะก็ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ให้ข้อมูลละเอียดตามที่ต้องการเลยอะค่ะ
พนักงานเราจะอยู่สาขาตรงไหนก็สามารถใช้งานแอปด้วยกันได้ ลางานได้ ผู้อนุมัติก็ทำงานง่าย มีไทม์ไลน์ที่ขึ้นชัดเจนว่าของมาช่วงเวลาไหนง่ายสะดวกดีค่ะ
คือมาดูมาอัปเดตในส่วนของเทรนด์ว่าตอนนี้มีเทรนด์อะไรมีการพัฒนาไปมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆ แล้วเราเคยพูดคุยในส่วนของ empeo มีเจ้าหน้าที่ดูแลในส่วนของ System เราที่เรากำลังจะปรับเปลี่ยน ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่าตอนนี้ในส่วนของ เอ ไอ ที่มีการพัฒนาเพิ่มเติม ก็คิดว่าน่าจะมีการพูดคุยในลำดับถัดไป